สวัสดีครับพี่น้อง พบกันอีกคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พามาดูนะครับ การ ติดตั้งลำโพงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับจะใช้เวลาแต่นาทีนะครับ ในการติดตั้งลำโพงข้างหนึ่งนะครับ พามาชมนะครับผม โอเคอันนี้ก็จะมี
ไปอย่ารูปทับเราเอาออกไปเลย
ไปดูระดับน้ำก่อนนะครับก่อนเท้าสิยกขึ้นนะครับ แต่ละเทือนะครับ
เอาด้วยก็ออกไปด้วย ออกไปเลย หัวนั่นแหละ มั่วเลยมั่วเลย
เอาเริ่มเวลา คลิปนี้เดี๋ยวพามามันการ ยกลำโพงนะครับ ของรถลำโพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ลืมเสียบปลั๊กไฟปะ
อ้าวลืมเสียบปลั๊กไฟแล้วพี่น้อง
เอาไปตรงนู้นเลย
เดี๋ยวพาพี่น้องมานะครับ แต่ตอนแรกก็สิยกตีข้างบนก่อนนะครับเพื่อเปิดฝานะครับ หลังจากนั้นก็สิมันระดับนะครับ ระดับน้ำนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ
รถตู้เขาได้ไหมล่ะ ได้ มั่วเลยมั่วเลย ตามไม่ตรงตามไม่ตรง
เสร็จแล้วครับพี่น้อง ใส่เวลา มาถึง3 นาทีนะครับ ในการ ติดตั้งลำโพงนะครับ เพราะว่าเป็น รถลำโพงแบบยกไฮดรอลิกนะครับ ก็ เร็วขึ้นนะครับ สุดยอดนะครับ สวยงามครับผม วันนี้คลิปนี้พามาเมืองนะครับ การติดตั้งเวทีการติดตั้งลำโพงนะครับ
เอาเขามาเอาเขามา เอาเขามา เอามา โดดมา
เสียงเบสเป็นของชอช้างนะครับชอช้างออดิโอครับ ของอาจารย์สร้างนะครับ เสียงกลางเป็นของอเมเจอร์นะครับอเมเจอร์ปะค่ายนะครับโคราชนะครับ สวยงามครับผม
ดันแล้วมันติดอะไรมันติดอะไรเกือบปั๊มแตก เอาอยู่แล้วไปเลยไปอยู่ เอา ไม่รู้มันติดอะไรเนาะ ลุ่มเนี่ย โอ้ยมันติดลมเด้อ บอกพี่แก้ว
ครับสวยงามครับผมสำหรับ จุดลำโพงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ของเซียนนท์นะครับ ซิมี่หมิ่นไห้นะครับหมิ่นไห้อยู่ ด้านหน้าด้วยนะครับหมิ่นไห้นะครับ เชียเชียวสันนะครับ ถือว่าลงตัวนะครับ ชุดนี้นะครับ ถือว่าลงตัวนะครับ ผม เบสซอช้าง ก้างแหลมมันไม่เจอนะครับ สุดยอดนะครับ ใช้เวลาติดตั้งมาถึง5 นาทีนะครับ ในการ ติดตั้งตู้ลำโพงนะครับ ถือว่า ประหยัดเวลาแล้วก็ไวขึ้นนะครับ ซึ่งสมัยก่อนก็ เป็นการยกตู้นะครับ ใส่คนนะครับตั้งเหล็กขัดนะครับ แล้วก็ ยกตู้เบส เสียงกลางนะครับก็ ใส่คนใส่เวลาค่อนข้างมากนะครับ ในการตั้งตู้ลำโพง แต่ทุกวันนี้นะครับก็ ใส่รถนะครับ มาทำ เป็นรถลำโพงนะครับ ขับเข้ามาแล้วก็ยกกันเลยนะครับใส่เวลาอยู่บ่ถึง3 นาทีนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ สุดยอดนะครับ ครับอันนี้ก็พาอัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องในเมืองนะครับ ในการติดตั้งเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เมื่อนี้เล่นอยู่ วัดศรีกันนะครับ วัดศรีกันดอนเมืองนะครับ วัดศรีกันดอนเมืองนะครับ อันนี้ก็เป็นไอ้นิกอนหน่อยนะครับ เป็นกับทาย ช่อง YouTube ของเพิ่นอยู่นะครับ ครับไปอยู่ไกลอย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เล่นโยวัดศรีกันดอนเมืองนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ บัตรหน้างาน200 บาทนะครับมื้ออื่นไปเล่นโยพัทยานะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ที่รถก็มาที่กลางโลตัสนะครับ มีนบุรีนะครับ นี่ก็จะเป็น ตามหน้านะครับ ด้านหน้าดีครับ เขาได้ปะครับ เขาได้ปะล่ะ
ตรงนี้นะ
โอเคครับ ไว้ รับชมคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวอัปเดตในส่วนของ เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับให้ชมในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JJJO2 Official ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ